ยิกก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็อยู่ที่มิชชั่นเช่นเคยในผมในช่วงเที่ยงเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือวันนี้เราจะพาทุกคนมาจัดนักเตะจาก เอซี MILAN เนี่ยผมก็คือ RAFAEL LEÃO นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จัดดาวรุ่งสักหน่อยนะครับผมอายุ ยี่สิบ ปีเพียงเท่านั้นใครที่ทำทีมบอลแบบทีมดาวรุ่งเนี่ยก็ควรที่จะเอาราฟาเอลนะครับผมอ่าแต่ก่อนอื่นนะครับผมใครที่ไม่มี coin หรือว่า coin น้อยเนี่ยก็สามารถไปเติม coin กับเพจเติมเกมถูกที่สุดในประเทศไทยก็ได้นะครับผมก็ลิงก์เพจจะอยู่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเติม coin นะครับคนไหนที่ coin น้อย coin เล็กนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเอาราฟาเอลกันแบบง่ายๆนะผมวันนี้ก็แบบฟรีๆนะครับผมเราก็ไปเล่น match day มานะผมแล้วก็จะได้ scout ของอ่า MILAN มาหนึ่งใบอะไรแบบนี้นะครับผมอ่า จากนั้นเราก็มาผสมกับ scout ที่เรียกว่าอ่า dipping นะครับผมเราก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันนะครับผมง่ายๆเลยฟึบ เรียบร้อยครับ RAFAEL LEÃO เรียบร้อยมาแล้วนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยสัญชาติโปรตุเกสเนี่ยผมแล้วก็อยู่กับ เอ ซี MILAN นั่นเองนะครับผมว้าวมาดูกันที่ค่าพลังของเขานะผมก็จะมี Offensive Awareness นะผมตั้งแต่ยังไม่อัพเลยนะครับเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก แปดสิบ เจ็ดสิบห้านะครับผมโอ้โหพระเจ้าไม่ธรรมดาจบสกอร์ครับดูสิเจ็ดสิบหกแล้วก็ speed ครับแปดสิบห้า แปดสิบหกโอ้โหนักเตะตัวแค่นี้ครับอายุแค่นี้มี crossover turn ให้ด้วยนะครับ super sub ก็มี ค่าพลังอย่างโหดนะครับแล้วก็ skill อย่างเพียบจัดสิครับรออะไรแล้วก็กดทรายได้เลยนะครับไปครับมันก็จะมาให้เราอัตโนมัติเลย เรียบร้อยไปที่อิตาลีครับ แล้วก็มาเป็นเจ้าหนูน้อยนะครับนี่เรียบร้อยครับเรอัล โหย นี่ราฟาเอล มาแล้วครับเดี๋ยวเราไปตีบวกกันให้กับราฟาเอลสักนิดนึงนะผมว่าราฟาเอลเนี่ยจะโหดสักแค่ไหนนะครับจากที่ดูข้อมูลมาเนี่ยก็จะตันที่ประมาณ แปดสิบหกนะครับสำหรับราฟาเอลนะครับผมโอเคไปที่ตรงนี้นะครับมาที่การ์ดแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับปึ๊บ แบบนี้เราก็ trade อ่าไม่ใช่สิ limit break ให้เขานะครับผม limit break ให้เขาไป จัดไปสักสิบใบแล้วกันนะครับอ่ะสิบสอง สิบสามใบ ฟึบเขาตันที่ห้าสิบเอ็ดนะครับเลเวลของเขาอ่ะอันนี้น่าจะยังไม่เต็มสามสิบเจ็ดแล้วนะครับโอเค แล้วก็อัพต่อครับตีบวกให้หนักๆเลยครับนักเตะแบบนี้ใช้ยาวๆครับปั้นยาวๆเลย ปึ๊บโอเคสักสิบใบ จัดมา ไปครับ วึบวึบ สี่สิบแล้ว โอ้โห เจ๋ง โอ้โห มันตันที่เท่าไหร่วะเนี่ยแปดสิบแปดหรือเก้าสิบเอ็ดหรือเปล่าเนี่ย ถ้าน่าจะดูผิดนะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราตีให้เต็มไปเลยแล้วกันนะครับ RAFAEL โคตรโหดครับ น่าจะตันที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ ใครใช้อยู่ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมว่ามันมีอภิสงค์ยังไงในผมในการใช้มันนะครับ คู่มือการใช้งานพูดง่ายๆ โอ้โห น่าจะตันที่ แปดสิบเก้า นะครับเนี่ย RAFAEL หรือว่าตันที่ เก้าสิบ วะ เดี๋ยวอัพให้เต็มครับ อัพให้เต็มหลอดไปเลย ฟึบฟึบโอเค จัดมา ชวบ โอเค ตันที่ แปดสิบเก้า นะครับ RAFAEL LEÃO นะเตะจาก เอ ซี MILAN ครับ ใครที่ยังไม่มีก็จัดได้เลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันมายังมันมันยังไม่น่าเหมือนนะครับ ตอนที่มันเป็นฟีเจอร์นะครับตอนนี้มันกลับมาหน้าเหมือนแล้ว ก็เลยกลับมาเปิดเอา เราเคยมีแล้วนะครับ แต่ว่าขายทิ้งไปเพราะว่ามันไม่น่าเหมือนนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนแล้ว ค่าพลังโคตรโหดนะครับผมดูสิ อือหือสปง speed ครับ Physical Contact นะครับ แล้วก็ Stamina สุดยอดครับ บอกเลยว่าถ้าคุณทำทีมบอลเงินเนี่ย ก็ควรที่จะเอานักเตะตัวนี้ไปเป็นหน้าเป้าด้วยนะครับผม โอเค ก็เอาเป็นว่าพาน้องๆมาจัด RAFAEL LEÃO นะครับผมก็จัดได้เลยตามพี่ได้เลยนะครับผม โอเคเราเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาน้องๆ เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่นะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย